สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมอ้ำเอฟเฟครับ เมื่อ week ที่ผ่านมาได้ยินข่าวมาว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็โดนขโมย seed ด้วยการไปโหลดโปรแกรมช่วย add peer ตัวหนึ่งนะครับ แล้วปรากฏว่าโปรแกรมนั้นเนี่ยมันเป็น scam นะครับ ได้มีการส่งตัว seed ออกไปจากตัวโปรแกรมนะครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนโดนเข้าไปแล้วก็แชทมาถามนะครับว่าเนี่ยเขาโดนขโมย seed สามารถที่จะเปลี่ยน seed ได้ไหมเหมือนเปลี่ยน password นะครับ อันนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าหาก seed ของเราเกิดหลุดออกไปเนี่ยแล้วเราได้มีการทำ plot ไว้แล้วเยอะๆนะครับ ก็เกิดเสียดายแล้วก็ไม่อยากที่จะต้อง plot ใหม่นะครับ แต่ก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์วิธีการที่จะช่วยให้เราขุดเหรียญ Chia ได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าหากตัว seed ของเราเนี่ยที่เราใช้ในการ plot เนี่ยมันเกิดหลุดออกไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะใช้ seed นั้นเนี่ยทำการฟาร์มต่อไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรม Chia ขึ้นมาตามปกตินะครับ เราก็จะมาเจอหน้านี้ที่เป็นตัว key ของเราที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับ วิธีการนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่ create new private key นะครับ มันก็จะ generate ตัว seed ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อนๆก็ทำการ copy ตัว seed ทั้งหมดนี้เก็บไว้นะครับ copy ไว้ในที่ใดที่หนึ่งหรือว่าทำการจดนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็คลิก next ได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆคลิก next แล้วนะครับ มันก็จะมาที่หน้า full node ตามปกตินะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆไปที่ตัว wallet นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัว receive address นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิก copy ครับ copy เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกลับไปที่ตัว key อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปที่กระเป๋าเงินแรกนะครับ ก็คือตัว key แรกที่เราใช้อยู่เดิมนะครับ แล้วเราก็ล็อกอินเข้าไปครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาที่ Account เดิมของเรานะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกไปที่หน้าฟาร์มนะครับ แล้วก็สังเกตตัวจุดๆเล็กๆด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกแล้วจะมีคำว่า Manage Farming Reward นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าให้เราใส่ตัว Farmer Reward Address กับ Pool Reward Address นะครับ ก็ให้เพื่อนๆวางตัวเลขนะครับ ที่เราได้ Copy มาเมื่อกี้ใส่ลงไปนะครับ ทางด้านบนและด้านล่างนะครับ ด้านบน ตัวด้านบนสุดตรงนี้นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนเราว่าตัว address ที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันไม่ตรงกับตัว private key ที่เราใช้ฟาร์มอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคลิกที่ save ครับ ตรงนี้หลักการก็คือว่าตัว plot เดิมหรือว่า account เดิมที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ในการฟาร์มอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อ account เดิมของเราเนี่ยฟาร์มได้แล้ว มันจะส่งตัว reward ของเราไปในกระเป๋าใหม่ที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความปลอดภัยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกลับไปที่หน้า key นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆไป delete ตัวกระเป๋าใบใหม่ที่เราใช้เก็บ reward ออกไปเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้สำคัญนะครับก็คือ ก่อนที่เพื่อนๆจะกด delete ออกไปเนี่ยต้องมั่นใจว่าเพื่อนๆได้ทำการ backup หรือว่าจดตัว seed ไว้เรียบร้อยและเก็บไว้อย่างดีแล้วนะครับ เพราะว่าถ้า delete ออกไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะกู้คืนกลับมาได้นะครับ ยกเว้นว่าเราจะต้องมี seed ถึงจะใช้ login ได้เท่านั้นนะครับ ก็จะยิ่งเพิ่มความปลอดภัยของกระเป๋าเงินของเราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ การใช้โปรแกรมช่วยต่างๆนะครับ แน่นอนว่ามันจะทำให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเน้นไปที่ความปลอดภัยมากกว่าความสะดวกนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ค่อยจะใช้โปรแกรมช่วยมากมายนักนะครับ การขุดเจียโปรแกรมเดียวที่ผมใช้ในการช่วยนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม Swap Plot นะครับ เหตุผลที่เลือกใช้นะครับ เพราะว่าโปรแกรม Swap Plot Manager เนี่ยได้ถูกใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย แล้วผมก็ลองหาข้อมูลดูแล้วก็คือไม่มี feedback ที่เป็นในแง่ลบนะครับ ทั้งหมดเป็น feedback ในแง่บวกทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้งานโปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็เมื่อใช้งานจริงก็ปรากฏว่ามันเยี่ยมจริงๆครับ <laughs> เนื้อหาที่ผมนำมาแชร์ในวันนี้นะครับ ก็เกิดจากความรู้ความเข้าใจของผมนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ และหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ และถ้าหากชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ ที่แน่ๆอยากให้ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเงินการลงทุนทั้งสายขุดและสายเทรดที่ผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ